สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ ไม้เฌอร่าลายสักทองของ SPG นะฮะ ที่เหลือใช้เป็นร้อยๆท่อนเนี่ยเราจะทำยังไง นะฮะบางคนก็ ทิ้งหมดเลยครับแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าเราซื้อมา ในราคาที่พอสมควรนะฮะ ก็เอามานำใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการดัดแปลงตัด60 เซนนะ60 60 60หมดเลย กว้างยาวเนี่ยให้ได้60หมดเลยนะฮะ แล้วเราก็จะดามข้างหลังด้วยการใช้ไม้ระแนง นะผิวเรียบ ติดกาวบังคับให้อยู่เป็นแผ่น นะ เพื่อให้ใช้ได้เป็นประโยชน์มันก็จะยึดกันเป็นแผ่น นะฮะแล้วบางช่วงเราก็อาจจะใช้กาวเสริม บังคับให้มันแน่นนะฮะแผ่นมันก็เป็น60 เซน60 เซนอย่างเงี้ยฮะเพื่อว่า เวลาเราทำฝ้าทีบาร์เนี่ย เราสามารถเอาไปใส่ในฝ้าทีบาร์ได้เลย นะใส่ได้เลยครับ แล้วเราก็ดึงลวดเนี่ยให้ถี่ขึ้นเพื่อจะรับน้ำหนัก นะฮะเพราะว่า ฝ้าทีบาร์ธรรมดาเนี่ยเขาจะวางลวดห่างแต่เราใส่ฝ้าตัวนี้เข้าไปเราจะดึงลวดให้ถี่ขึ้น เพื่อให้รับน้ำหนัก นะ ก็จะใช้ประโยชน์ได้นะฮะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการกั้นห้อง เราก็จะ เอาไม้เฌอร่าเศษที่มันเหลือเป็นร้อยๆแผ่นหลายร้อยแผ่นเนี่ย มาตัดให้ได้60 60หมดเลย เพื่อเวลาเรากั้นห้องหรือ ทำอะไรที่มันตกแต่งเนี่ยเราจะใช้เนี่ยเข้าไป ตียึดเลย โดยใช้แปร ให้รับได้ประมาณ60 60ตลอดเลย มันก็จะได้ประโยชน์หมดนะครับนะฮะแทนที่เราจะทิ้งเป็นเศษ เหลือใช้ ก็จะเอามาทำงานใช้ประโยชน์ได้ฮะแล้วไม้พวกนี้ปลวก ไม่มีอันตรายฮะปลวกทำอะไรไม่ได้ นะฮะ เราก็สามารถใช้ได้ประโยชน์ดีกว่าที่เราไปทิ้งนะฮะอันนี้ผมดัดแปลงไปก็มีกลุ่มพวกเรามา แสดงความคิดเห็นแล้วก็พอใจ นะเพราะว่าไม้เนี่ยแพงครับ เส้นหนึ่งเนี่ยร่วม100 บาทนะ ดังนั้นเศษมันเหลือเป็นหลายร้อยแผ่นเนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ ผมก็เลยนำเรียนให้มันเป็นประโยชน์ เราจะไปดัดแปลงทำอะไรก็ได้นะ จะ ไปวางพื้น เป็นโต๊ะเล็กๆหรืออะไรนั่งทานอะไรก็ได้ เป็นโต๊ะเล็กๆนะฮะ ก็ยังทำได้ประโยชน์ได้หมดนะครับ เลยนำเรียนสิ่งเป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ